เขาจะถามได้ทุกวันว่า รักเราเปล่า ผมก็บอกว่ารัก เอ่อรักเหมือนวันแรกที่ตัดสินใจรักแหละ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ๊อฟด้วยนะคะ
ก็สั้นๆแล้วกันนะคะ ก็คือขอให้อยู่ อดทนรักกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่เปลี่ยนไปไหนแล้วค่ะพี่มั่นใจ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนด้วยนะคะ
ใช่พวกเราไปด้วยความอดทน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศที่อบอวลไปด้วย สีชมพูแห่งความสุขนะครับวันนี้เรามารวมกันเพื่อที่จะมา ชื่นชมนะครับแสดงความยินดีกับอาจารย์บุ๋มกับคุณอ๊อฟของเราวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่า รู้สึก ตื่นเต้นจริงๆนะครับที่ได้มาเห็น ความยิ่งใหญ่ของหอประชุมแห่งนี้นะครับ ท่านอธิการบอกว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดเพชรบุรีก็คงไม่มีข้อสงสัย นะครับ วันนี้ ผมเชื่อว่าเรามา
ทำไมแสงไม่ได้หรือว่ายังไง
เพื่อ บอกว่าสองคนนี้เนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันเขาตกลง
ไฟ เส้น ไหนไฟเป็นเส้นพี่
ที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ร่วมกันนะครับ
คนหน้า ไฟวิ่งไหม มันเป็นเส้น
วันนี้เป็นวันที่สองคนนี้มีความเห็นตรงกัน
ก็นิดเดียวไม่ใช่
เพราะฉะนั้นถัดจากวันนี้ไปแล้ว
ไฟมันวิ่งเห็นไหมดูดีๆมาไฟมันจะวิ่งเป็นเส้น
ทั้งสองคนนี้จะมีความเห็นไม่ตรงกันเนี่ย ก็ต้องคิดถึงวันนี้ให้มากๆนะครับ บรรยากาศของความสุข
เห็นไหม
ของวันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่อยากให้
แต่นิดเดียวเลยนะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ
ทั้งสองท่านนะครับ
มันจะเป็นเส้นใช่ไหม
จดจำเอาไว้
แต่มันก็นิดเดียวจริงๆนะ
ความเป็น ครอบครัวมีความสำคัญมาก ก็พูดในหลายเวทีนะครับว่า ภาพยนตร์ละคร ตอนจบพระเอกนางเอกแต่งงานกัน แต่ว่าชีวิตจริง การแต่งงานเนี่ยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิต ที่สำคัญของทั้งคู่ นะครับ เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตเนี่ย ต้องพูดตรงๆว่าใช้เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ นะครับอย่าไปคำนึงถึงมันมากนักเรื่องเหตุผล เอาความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นที่ตั้ง ตรงนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวมีความสุขและผมก็เชื่อว่า ครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ในวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขทั้งคู่เป็นคนเพชรบุรีนะครับ แล้วก็คิดว่าคงอยู่ที่นี่แหละปักหลักอยู่ที่นี่ แล้วก็น่าจะทำให้พื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีพัฒนาก้าวหน้านะครับเพราะคุณอ๊อฟของผมเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับเป็นคนที่ดูแลเรื่องการพัฒนาพื้นที่
พี่เอาแบตไปยัง
ในขณะที่อาจารย์ผมผมเชื่อว่า ดีกรีด็อกเตอร์ของท่านนะครับน่าจะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งของผมได้นะครับแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านณัฐชัยนำชูสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างสูงค่ะกราบขอบพระคุณค่ะและลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสนาะกลิ่นงามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาวขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้มีวันสำคัญอย่างยิ่ง ที่อย่างน้อย หนุ่มสาวสองคน ตกลงร่วมกัน นะว่าในอดีตว่าจะแต่งงานอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันในวันนี้ ผมรู้จักบุคคลทั้งสองดี ท่านที่หนึ่งเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยเป็นอาจารย์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และ เจ้าบ่าวก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในสาขารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยให้มากกว่าที่คิดครับ ให้ที่ทำงาน ให้คู่สมรส แล้วยังให้หอประชุมแต่งงาน แล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายมาร่วมงาน ท่านผู้มีเกียรติที่ทั้งหลายครับ เจ้าสาวเนี่ยเรียนรัฐประศาสนศาสตร์ เรียนทั้งวิชานโยบายสาธารณะ ปรับปรุงเอาไปใช้เป็นนโยบายครอบครัวได้ เจ้าสาวเรียนวิชา การวางแผนและบริหารโครงการ เรียนวิชาเรื่องการบริหารการงบประมาณและการคลังน่าจะประยุกต์การใช้กับการเงินการคลังของครอบครัวได้ เรียนวิชาทางด้านพฤติกรรมศาสตร์คิดว่าจะเป็นวิชาที่สามารถดูแลพฤติกรรมของครอบครัวได้อย่างมีความสุข ท่านทั้งหลายครับในฐานะที่ เรามายืนบนเวทีท่านผู้ว่าและผมเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสกว่า เชื่อมั่นว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยนะครับทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิหน้าที่การงาน สามารถที่จะดูแลตนเองได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นครอบครัวที่มีอนาคต และในฐานะที่ เราเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองนะครับยินดีกับครอบครัวทั้งคู่ และขออำนาจพระศรีรัตนตรัยนะครับ หลวงพ่อเกศน้อยอยู่ที่หน้าตูประตูของมหาวิทยาลัย พระบรมมหามุนีอยู่ข้างๆหอประชุมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราชภัฏเพชรบุรีนับถือคุ้มครองครอบครัวทั้งสองครอบครัวมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและครอบครัวในวันมงคลสมรสสืบไปครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะ
เธอคือความรัก เธอคือหัวใจ เธอคือความหมาย เธอคือวิญญาณ เธอคือชีวิต เธอคือทุกอย่าง เธอคือหนทาง สู่คำว่ารัก ใครเป็นคนกำหนดมาให้เราพบและพรากกัน ทดสอบอะไรกับฉัน เล่นเกมอะไรกับเธอ ใครเป็นคนกำหนดไว้หรือเป็นเพราะใจของเธอ ไม่อยากให้เราได้เจอ เธอจึงจากไปแสนไกลแต่ฉันรู้ฉันรู้ฉันเชื่อว่าเราต่างคนก็ยังรักกัน และฉันรู้ฉันรู้ฉันเชื่อเธอมีเหตุผลที่ทำอย่างนั้น แต่ไม่ว่าเพราะอะไร เธอจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามเธอไป ตามหัวใจกลับมา เธอคือความรักเธอคือหัวใจเธอคือความหมายเธอคือวิญญาณเธอคือชีวิตเธอคือทุกอย่างไม่ว่าหนทางจะไกลเท่าไร จะออกตามหาจะไปพบเธอจะออกไปค้นให้เจอหัวใจ สุดแผ่นฟ้าหรือแห่งหนใดจะตามหัวใจ ของฉันและเธอกลับคืน ในใจยังมีศรัทธาว่าเรานั้นเป็นคู่กัน ไม่อยากให้เป็นแค่ฝัน ดังควันที่ลอยหายไป
แต่ฉันรู้ฉันรู้ฉันเชื่อว่าเราต่างคนก็ยังรักกัน และฉันรู้ฉันรู้ฉันเชื่อเธอมีเหตุผลที่ไปจากฉัน แต่ไม่ว่าเพราะอะไร เธอจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามเธอไป ตามหัวใจกลับมา เธอคือความรักเธอคือหัวใจเธอคือความหมายเธอคือวิญญาณเธอคือชีวิตเธอคือทุกอย่างไม่ว่าหนทางจะไกลเท่าไร จะออกตามหาจะไปพบเธอจะออกไปค้นให้เจอหัวใจสุดแผ่นฟ้าหรือแห่งหนใดจะตามหัวใจ ของฉันและเธอกลับคื
เธอคือความรัก เธอคือหัวใจ เธอคือความหมาย เธอคือวิญญาณ
เธอคือชีวิต เธอคือทุกอย่าง ไม่ว่าหนทางจะไกลเท่าไร
จะออกตามหาจะไปพบเธอ จะออกไปค้นให้เจอหัวใจ สุดแผ่นฟ้าหรือแห่งหนใด จะตามหัวใจ ของฉันและเธอกลับคืน ไม่ว่าเธอจะอยู่แห่งหนใด สุดฟ้าทะเลแสนไกลจะไปหาเธอ เธอคือความรัก เธอคือหัวใจ เธอคือความหมาย เธอคือวิญญาณ
เธอคือชีวิต เธอคือทุกอย่าง ไม่ว่าหนทางจะไกลเท่าไร
จะออกตามหาจะไปพบเธอ จะออกไปค้นให้เจอหัวใจ สุดแผ่นฟ้าหรือแห่งหนใด จะตามหัวใจ ของฉันและเธอกลับคืน
Oh, oh, oh.
ไม่ว่าเธอจะอยู่แห่งหนใด สุดฟ้าทะเลแสนไกลจะไปหาเธอ